อะไรทำให้น้องเทนนิสอยากมาเล่นเทควันโดอ่ะ
จริงๆเริ่มเล่นจากพี่ชายค่ะพี่ชายเป็นคนเริ่มเล่นก่อนค่ะเราเห็นพี่แบบมาฝึกซ้อมให้ดูที่บ้านแล้วก็ใส่ชุดเท่ๆค่ะก็เลยอยากลองไปเล่นดูค่ะแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้ไปแข่งก็คือเพื่อนไปแข่งที่ภูเก็ตแล้วก็อยากไปเที่ยวค่ะพ่อบอกต้องไปแข่งด้วยถึงจะได้ไปเที่ยวภูเก็ต
เราอยากไปเที่ยวเราไม่ได้สนใจกีฬาเลยแต่เพื่อนๆเขาไปแข่งกันเราอยากตามไปด้วยเลยไปบอกพ่อ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ว่าอยากลงแข่งขันที่ภูเก็ตค่ะแต่พอไปแข่งขันมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยเพราะว่าหนูแพ้อย่างราบคาบแล้วก็สู้ไม่ได้จับแยกเลยใช่ใช่ค่ะวันนั้นเป็นประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำที่เลวร้ายสำหรับหนูมากหนูเลยบอกพ่อว่ากลับมาเนี่ยหนูจะเป็นนักกีฬาอย่างจริงจังแล้วหนูจะกลับไปชนะเพื่อนคนนี้ให้ได้ใช้เวลาประมาณ3ปีในการที่จะชนะในระดับชิงแชมป์ภาคใต้ค่ะตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เอาคลาสเลยพูดง่ายๆ อ๋อเราชนะเป็นแชมป์ภาคก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
จากแชมป์ภาคเราไปไหนต่อ
แล้วก็มาเริ่มแข่งขันในระดับประเทศชาติค่ะก็มาแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาชิงแชมป์ประเทศไทย
กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งแรกตอนนั้นแข่งอายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนั้นอายุ13 ปีค่ะ
การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติมีผลอะไรกับเรายังไงบ้าง
มันเป็นมหกรรมระดับประเทศเลยค่ะมันยิ่งใหญ่มากๆค่ะแล้วมันก็เป็นตั๋วใบเบิกทางให้หนูมีวันนี้ด้วยค่ะมันเป็นเหมือนตั๋วคัดทีมชาติค่ะเป็นแมตช์ที่มีคุณค่าแล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
หลังจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติเราติดทีมชาติครั้งแรกตอนอายุ
ตอนอายุ13นั่นเลยค่ะก็คือเป็นปีแห่งการทะยานขึ้นมา
นั่นเลยเหรอตอนนั้นเลย เป็นปีแห่งความสำเร็จของเรา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
จาก7 ขวบมา13 5 ปีเองนะ
ใช่ใช่ค่ะ5 ปีค่ะ
เข้าทีมชาตินี่ขอโทษต้องเจอโค้ชเชเลยป่ะ
เจอเลยค่ะมาวันแรกที่ซ้อมก็เจอเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้จักเขามาก่อนเห็นเขามาก่อน
ไม่เหมือนตัวจริงในทีวีที่เจอข้างนอกเลย
ทำไมอ่ะ
มันต่างกันยังไงอะต่างกันยัง
มันยังไงอ่ะ
โหดมากๆค่ะ
ไง
โหดมาก
บรรยากาศคือแบบ รังสีมันแบบแรง
ทำไมเดินเข้ามานี่รู้เลยว่าโค้ชเชมาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอเจอโค้ชเชวันแรกเขาพูดถึงเรายังไงไหมเทนนิสดูต้องพัฒนาอะไรยังไง โค้ชเชพูดไหม
จริงๆตอนเข้ามาคัดตัวทีมชาติก็จะ
ขอสำเนียงแบบโค้ชเชด้วย
โค้ชก็แบบตั้งใจเหรอตั้งใจ
ต้องเจอนะต้องเจอนะอย่างเงี้ยเหรอ
ตั้งใจนะ
ให้แบบตั้งใจแบบเราเข้ามาในทีมชาติแล้วประสบการณ์อันนี้มันเป็นเพียงโอกาสที่แบบเราจะคว้าได้หรือไม่ก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจนะ เอาละไปแข่งระดับนานาชาติครั้งแรกคือ
ที่เกาหลีใต้ค่ะที่โคเรียเพนก็คว้าเหรียญทองค่ะ
เป็นยังไงบ้างผล
ใช่แล้วก็ที่บ้านก็คือตามไปเชียร์ทั้งบ้านเลยค่ะคือเหมือนเป็น ความหวังแล้วก็แบบเป็นครอบครัวนักกีฬาด้วยค่ะทุกคนตื่นเต้นมากๆที่ได้ติดทีมชาติหนูก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ